อรุณสวัสดิ์กันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ วันนี้ก็อยู่ในเกมโจโจ้นะครับโจทาโร่นะครับ ก็ vs Naruto นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือ ครับก็คลิปภาพนะครับ และนี่ก็คือตัวละครที่ให้เราเลือกนะครับวันนี้ผมไม่ได้บอกความสามารถตัวละครหรอกครับแต่ผมจะมาบอก ในโจทาโร่ก่อนละกันนะคะในเกมนี้นะครับซึ่งในเกมเนี้ยเขาก็ยังไม่ได้บอกอะไรมากๆนะครับ นะคะเราบอกตามเกมแล้วกันนะครับความสามารถของโจทาโร่ครั้งแรกเลยนะครับ เวฟโจโจ้กับโจทาโร่ผมอยู่ฝ่ายโจโจ้นะอ่านะครับลูกน้องผม ลูกน้องผมก็เจอกันนะครับ นี่นะครับ ที่น้อง ก็ ตัดนี่ไปเลยนะครับ โอเคนะครับตัดภาพคลิปมาแล้วนะครับนี่ก็คือโจทาโร่ที่ผมใช้และนี่ก็คือโจทาโร่มาดูลูกน้องผมเลย ใครที่อยากเล่นเกมนี้บอกผมเลยนะครับ ถ้าถึงหนึ่ง sub แล้วผมจะแจกนะครับหนึ่ง sub เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวลูกน้องเรานะ เราจะมาแจกด้วยนะครับ ลูกน้องแม่ง ต่อยไปที่แรงเลยแล้วก็ ต่อยต่อย นี่ต่อยแล้วก็ต่อย นะครับมาดูกันต่อยดาวกระจาย อ่ะดาวกระจายขึ้น วิธีการก็คือให้เรากดเห็นเห็นที่ผมเดินไปเดินมาคลิกใส่คลิกขวานะเห็นไหมครับปุ่มเดินเนี่ยคลิกใส่คลิกขวาแล้วเรากดตรงที่มันมีขึ้นกดดาวกระจาย นะคะนะ ปล่อยพลังได้นั่นเอง นี่ แล้วก็ตบอันนี้ที่สุดท้ายนะครับกด กดตรงนี้ไปที่เหมือนเดิมต่อย อย่างไร วิธีสอนนะครับผมไม่อยากพูดมากนะครับผมก็เลย นะครับวิธีแรกครับให้เรากดตรงนี้นะตรงนี้ และให้เรากดอันเลือกในอันที่สองครับมันจะไม่มีปุ่มกดให้เราให้เรากดเอง อ่านี่ก็คือตามนี้เลยนะครับ และนี่ก็คือนะครับปุ่มที่เขาสอนเอาไว้สอนตามเขาเลยนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากดตามผมก็ได้นะครับ ผมก็ไม่อยากสอนนะครับใครอยากบอกผู้สอนก็บอกได้นะครับ อ่ะ นี่ผมถ้าคุณแบบกดออกจากเกมก็ง่ายๆนะคะให้คุณกดไม่เดิมนะครับแล้วก็กดตรงนี้ไม่ต้องกดคลิกตรงโทรศัพท์ของเราแล้วกดไอ้ข้างบนสุดเนี่ยก็ออกได้นะครับแต่ว่าไม่อยากออกผมจะ มาลูกน้องผมใช้หมัดเลยไปเลย โอ้โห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 ดูจากกัน ต่อซ้ำเข้าไป แหลกจัดขนาดบอกเลยนะ ตรงๆอะโคตรแหลก นะครับโคตรแหลกนะถ้าปล่อยลูกน้องเนี่ยเพราะผมใช้อัดคลิปไว้ด้วยไงก็เลยแหลกขึ้นนะครับ เอาตรงๆนะเวลาอัดคลิปนานๆมันจะยิ่งแหลกเอาตรงๆนะครับ ดูแต่ มาถ้าไม่ตายครับ วิธีอ๋อลืมไปวิธีกดลูกน้องครับให้เรากดไอ้ตรงที่เป็นสีทองสองไว้นะครับ โอเคอ่ะถ้าไม่ตายถ้าไม่ตายกดไอ้ตรงที่ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมที่ผมเนี่ยเนี่ยตรงนี้โอเค ถ้าไม่ตาย นั่นแหละอัดไปหนึ่งทีใช้ลูกน้องสิโอ้ โหโอ้โหโอ้โหหมัดรัว หมัดรัว ในการ์ตูนเขาก็บอกนะความสามารถของของโจโจ้นะครับ หมัดรัวเป็นชั่วโมงเลย โม เวลาเห็นไหมสังเกตบ้างเวลาจะต่อยรัวๆก่อนที่จะต่อยมันจะต้องหยุดเวลาก่อน นะผมปล่อยลูกน้องมาก่อนด้วยนะครับ แล้วผมก็จะปล่อยถ้าไม่ตายออกมาเหมือนกัน มาดูสิมันจะ มันจะแรงขนาดไหนแล้วก็จะแรงขนาดไหน โอ้โหต่อยซ้ำเข้าไป โอ้ โหโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหแรงนะ ใช้สองคนมาสู้กัน โอ้โห ลดไปนิดเดียว มาดูถ้าไม่ตายกระโดดกระโดดแล้วก็ใส่ไม่ได้นะครับ กดตรงขึ้นนะฮะเห็นไหมตรงที่มันมียกขึ้นกดค้างเอาไว้ หยุดเวลา อ่าหยุดเวลาแล้วก็ทำอะไรก็ได้นะครับอ่ะ แล้วก็เรียกมาเลยลูกน้องเราอะ ให้เราจัดการให้ได้เนี่ยก็หยุดเวลาแล้วครับ แล้วก็เวลาปล่อยลูกน้องมันก็จะหยุดเวลาได้นะครับนี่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 มัดมันเป็นชุดมัดมันเป็นชุด โคตรแรงนะฮะ เกมนี้ก็คือว่ามันมากนะครับ เดี๋ยวปีหน้าผมจะ เดี๋ยวปีหน้าผมจะเอาเอาความสามารถของเกมลูฟี่เอามาให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าในนี้มีแค่เกมโจโจ้นะผมโอเค ทำไมตายที่แรงที่สุดของโจโจ้ในวันนี้มา มามาเอ้ยเดี๋ยวฉันจะ กดปุ่มไอ้ข้างล่างสุดนะครับ กดค้างเอาไว้ กดค้างทำไม่ตายสูงสุด นี่แน่แล้วก็ตีรถตีรถทำให้มันแรงขึ้นนี่แหละนี่แหละนี่แหละนี่นะ ก็ตามนั้นแหละครับ ปูน เป็นไงครับ เลือดรถเลือด โอเคนะครับก็คลิปนี้นะครับใครอยากรีวิวก็ สามารถมารีวิวได้นะครับ ผมไม่ว่านะครับ โอเคนะครับส่วนคลิปนี้ผมก็ขอตัวจบไปก่อนนะครับและนี่คือตัวละครที่ผมเลือกนะครับโจโจ้นะครับ นะครับถ้าคุณอยากได้เกมนี้ผมแนะนำให้กดสอง sub หรือไม่ก็หนึ่ง sub ให้ผมพอใจให้ได้ sub อ่ะเออประมาณนั้นแล้วก็ให้ได้ไลค์ ถ้าได้ไลค์เนี่ยผมแจกเลยอ่ะประมาณนั้นนะครับ คลิปนี้ใครกดไลค์ผมแจกนะครับ ใครกดไลค์นะ ถ้าผมเห็นคนกดไลค์ปุ๊บนะครับแล้วพรุ่งนี้แจกแน่นอนถ้าพรุ่งนี้ยังไม่มีไลค์ก็ยังไม่แจกเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้านานๆเนี่ยผมอาจจะแจกก็ได้นะผมต้องใช้เวลานานในการทำเกมนี้นะครับเพราะเกมนี้ผมไม่ใช่คนสร้างขึ้นมานะครับโอเคนะครับ เราก็ไม่ต้องงงนะครับว่าที่ครับที่ใจร้ายที่ไม่แจกผมนะครับไม่ต้องห่วงแจกแน่นอนครับ ใครจะกด sub บ้างโอ้ ส่วนคลิปนี้นะครับผมมีแค่เท่านี้นั่นเองนะครับอุ้ยนี่คือดูดูตัวละครน่าเล่นเท่านั้นดูดูดู ลูฟี่น่าเล่นกว่านี้อีกเดี๋ยวผมไปกดลูฟี่ดูลูฟี่เกียร์สี่เกียร์สองเกียร์สามเนี่ย แน่นอนเกียร์สี่ด้วยนะ จะรู้กันแล้วนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ค่ะคนละหนึ่งไลค์นะสัญญาบาย